ไปกันแบบไวๆนิดๆนะฮะแถวนี้เป็นแถวรถ รถไถนะครับ แล้วก็แถวที่ต่อมาก็จะเป็นแถว รถเกี่ยวข้าวนะครับผม รถเกี่ยวข้าวรอกระสอบ ยันมา ซี เอ หนึ่งสาม เอส อาร์ เจ ห้า นะครับอิซกิ นะแล้วก็เป็นแบบอุ้มนะนี่เป็น จี ซี สองหนึ่งห้า จี ซี สองหนึ่งแปด ไล่นะครับผม จี ซี จี ซี นะครับผม จี ซี จี ซี สองหนึ่งสอง นะครับ แล้วมาฝั่งนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาเป็นติดแอร์ห้าแถวแปดสิบแรงม้าเก้าสิบแรงม้าหกแถวสี่สิบห้าแรงม้ารองกระสอบแสนสองหมื่นสองพันบาทสามแถวสามสิบแรงม้า สามแถวสามสิบแรงม้า สองแถวยี่สิบหกแรงม้ายี่สิบห้าแรงม้านะครับผม รุ่นพวงมาลัยนะครับอันนี้สองแถวนี้ จี ซี สองสองสอง นะครับผมอันนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นอิซากิ สี่ แปด ห้า อิซากิห้าสิบ คูต้า อาร์ หนึ่งแปด นะครับ จี ซี สองหนึ่งห้า นะครับผม รถไถตีนตะขาบนะครับทั้งพิโคโลแล้วก็ยันมานะครับผม รถไถ ห้าสิบแรงม้ากับแปดสิบแรงม้านะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น โกดังเครื่องสีข้าวนะครับขายทั้งปลีกทั้งส่งนะครับ ตะแกรงกลมตะแกรงโยกนะครับผมตะแกรงกลมมีมากกว่าสามสิบตัวนะครับผมตะแกรงโยกอีกยี่สิบอีกตะแกรงโยกเหลือน้อยแล้วตะแกรงโยกเหลือประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับผมนะ นี่นะครับผม ก็สนใจติดต่อทักมาได้นะครับศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า แปด สอง ต่อหนึ่งนะครับตอนนี้โกดังเรา ก็จะได้รถเข้ามานะครับผม จะเข้ามาตุนอีกประมาณหนึ่งร้อยคันนะครับอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่ผมช่างเบิร์ดสวัสดีครับ